สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับ ช่อง Polar Night เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาอัปเดตอากาศกันนะครับ เมื่อกี้ก็ หนึ่งคนนะครับ สองนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันแสงสว่างข้างนอกมันเยอะ นะครับ ถ้าแต่ถ้าเขามาพอดีระหว่าง ถ้าเขาเจาะมาจอดบ้านบ้านพอดีระหว่าง รถจอดเสร็จเราจะ เราก็จะไม่รอเราก็จะรีบ ลงไป เลยนะครับ ลงไปเอามือถือให้ไวที่สุด แต่ถ้าเขาเปิดประตูแล้วก็คือเราต้องรอ จนกว่าแน่ใจว่าจะเขาน่าจะไปหมดนะครับ สองคนแล้วนะไม่ไม่แก นี่ยังไม่หกโมงนะครับ เมื่อกี้อาจจะมีอาจจะได้ยินเสียงเรื่องของประตูก็เปิดเนาะ เขามาเปิดประตูเฉยๆนะครับ สาเหตุที่ประตูน่าจะปิดคือว่าน่าจะ น่าจะไม่เปิดไว้ เพราะว่าเขาอาจจะ อาจจะรู้ว่า วันนั้นลมอาจจะแรงหรือป้องกันคนขึ้นไปเล่นอีกก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่เขาจะปิดประตูไว้เพื่อป้องกัน ป้องกันความเสียหาย วันนี้นะครับ เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นตกเปลี่ยนแปลงสามชั่วโมงนะครับ นะครับ บอกเลยว่าที่เราที่มันบอกว่าเปลี่ยนแปลงสามชั่วโมงนั้น ไม่จริงนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ ดวงอาทิตย์นะครับ ตกเวลา สิบหก สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที และแล้วก็ได้ขึ้นในวันถัดไปก็คือเวลา ตีห้าสี่นาทีนะครับ เพราะวันนี้มันเข้าเดือนสิงหาแล้ว ตอนนี้หกโมงก็เหลือเวลาอีกสิบหกนาทีที่ มันกำลังจะมืดนะครับ มันกำลังจะมืดเป็นกลางคืนในเวลาสิบหกนาทีนะครับ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมที่อาจจะมีก็คือแสงสนธยา สามรูปแบบที่ ตอนนี้สามคนแล้วเนอะอืม ไปแล้วสามคน แต่กล้องอาจจะถ่ายไม่ค่อยชัดมาก เพราะว่าแสงมันเยอะ นะ ข้างนอกแสงเยอะมาก เอาสี่คนนะครับ บอกเลยว่าต้องรอถึงสิ้นเดือนสิงหาจริงๆนะเนี่ย ถึงกว่าจะกลับนะต้องรอสิ้นเดือนสิงหาเลยเนี่ยครับ แล้ว พอเขาจะพอของเราเขาจะมาวันที่หกนะครับ พอเขาขึ้นมาปุ๊บก็จะได้ยินปั๊มก็ทำงานถี่ขึ้นนะครับวันนี้สิบห้านาที เต็ม limit เต็ม limit คลิปไปเลยนะ นะครับ แต่ยังมีบางคลิปที่เราเคยลงเกินสิบห้านาทีไปแล้วแต่ก็ลงได้เกินไม่เกินไม่ได้อีกนิดหน่อยนะเกินก็ยังเกินได้อีกไม่เกิน สามสิบวินะครับ นะครับ คลิปบางคลิปที่เราเคยเกินอ่ะเคยเกินไปแล้วประมาณสักยี่สิบวินาทีก็เคยเกินลงไปแล้ว นะครับ อาจจะเคยเกินไปแล้วนะครับอาจจะเป็นสิบห้านาทียี่สิบก็เคยลงมาแล้วนะครับแต่ยังไงนะครับเราเพื่อป้องกัน แต่ยังไงนะครับถ้าเรายังไงเขาบอกว่าวิดีโอเราจะสามารถอัปโหลดได้ไม่เกินสิบห้านาทีดังนั้นเราจะต้อง พูดไม่เกินสิบห้านาทีในแต่ละคลิปถ้าคลิปไหนเกินสิบห้านาทีก็ อาจจะต้องทำใหม่หรือไม่ก็ตัดวิดีโอให้มีความยาวสั้นลงหรือไม่ก็ไปปรับความเร็วนะครับ วิดีโอไหนที่ไม่เหมาะกับการปรับความเร็วก็คือวิดีโอที่มีเสียงพูดแล้วก็ เสียงพากย์เป็นคลิปสอนอย่างเงี้ยอย่าปรับความเร็ว โซนไหนสำคัญก็ปล่อยไว้นะครับ อย่างเงี้ยก็พอได้นะครับแต่ถ้าเราไปตัดคลิป เอาใจความสำคัญออกนะมันก็จะลบใจความสำคัญออกของเก่าไปทิ้ง เราก็จะเสียคลิปวิดีโอเปล่าๆเฉยๆนะครับ เราก็จะไม่มีคุณค่าอะไรนะครับอ่าคนที่ห้าเนาะ เมื่อกี้เห็นพอดีเลยคนที่ห้า เราอยู่ห้องนี้ไง ถ้าห้องนี้โดนยึดเป็นของคนอื่นชั่วคราวก็สองเดือนก็สิงหาก็ยังไม่ได้กลับหรอก แม้แต่เข้าสิงหาแล้วยังไงคนยังอยู่นะครับอีกอยู่อีกนานแหละ สิ้นเดือนนู่นน่ะโอ้โหจะให้อยู่ถึงสิ้นเดือนเลย ดีนะเขาไม่มาอยู่ช่วงปิดเทอมนะ ถ้าเขามาอยู่ช่วงปิดเทอมนะสองเดือนก็ยังไงปิดเทอมใหญ่ก็ เขาก็ยังไม่กลับ นะครับ แต่ดีตอนนั้นที่ปิดเทอมเขายังไม่มาเขามาตอนมิถุนายนไง แต่ไงกันยาก็น่าจะกลับแล้วนะครับ เมื่อกี้ถ้ามีภาพผิดปกติอะไรก็บอกบอกได้นะครับเพราะว่าภาพอาจจะมาอาจจะทำ มาผิดพลาดนะครับอาจจะเป็นลูปภาพนะครับอาจจะ ออกมาไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่แต่ถ้าภาพยิ่งเบลอขึ้นกว่าเดิมก็ อาจจะเป็นเพราะคุณภาพที่ผิดเพี้ยนนะครับ ตอนนี้ก็ ชัดหายไปเลยนะครับ ตอนนี้ภาพไม่เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้หกโมงสามนะครับ วันนี้ดวงอาทิตย์จะตกเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ซึ่งมีผลโดยตรงกับดวงอาทิตย์ขึ้นตกอย่างแน่นอน แน่นอนเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผล แน่นอน เพราะว่า ยังไงนะครับ ยังไงเมื่อข้อตกลงของนโยบายต่างๆที่ได้มาอัปเดตนะครับ ถ้าประเทศไทยใช้กรีน ประเทศไทยของเราก็จะทำให้เวลาช้า เช่นดวงอาทิตย์ พรุ่งนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาตีห้าสามสิบสี่นะ ถือว่าเร็วเกินจริงสำหรับกรุงเทพนะครับ หรือบางครั้งดวงอาทิตย์ตกเวลา หกโมงสิบหก ซึ่งปกติเวลานี้จะต้องควรตกเวลา ต้องต้องเลยหกโมงครึ่งอ่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบต้องเลยไปแล้วนะครับ แต่อันนี้มันไม่ อันนี้มัน มันเลยเพียงแค่สิบหก สิบแปดนาฬิกาไปก็ตกแล้วนะ แล้วเขาบอกว่าช่วง ช่วง ท้ายเดือนสิงหาดวงอาทิตย์ก็จะเริ่มตกเร็วอีกนะครับ เตรียมตัวไว้เลยนะครับ ถ้าดวงอาทิตย์ตกเร็วในเวลานี้นะครับ ก็ ขอให้ชัดเจนเลยว่ามันไม่เหมาะจริงๆนะครับ แล้วประเทศไทยจะต้องใช้เวลากรีศูนย์ ต่อเนื่องไปอีกนานนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ พอเขามาปุ๊บเสียงปั๊มก็จะทำงานนะครับ และมือถือเครื่องนั้นนะครับ เครื่องนั้นที่ถ่ายอยู่เป็นเครื่องซัมซุงเครื่องใหญ่ๆหน่อยอ่ะ จะต้องอยู่ไปจนถึงจนกว่าเขาจะกลับนะครับ ถ้าเขาไม่กลับ เราก็จะต้องวางทิ้งไว้แบบนั้น นะครับ หรือว่าจะไม่ได้ดูแลมันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ปั๊มเกินไปแล้วเวลานั้นเวลาเราเดินใกล้ปั๊มปั๊มถ้ามันทำงานมาเนี่ย เสียงมันก็ ดังด้วยนะครับเดินมาใครไม่ตั้งตัวตกใจมาเนี่ย โอ้โห อันนี้น่าน่าแน่นอนเลยว่าถ้าหาก มันทำงานระหว่างเราเดินผ่านมันอ่ะ อันนี้ก็คงจะ แน่นอนแต่ไม่ถึงขั้นระทึกหรืออะไรเพราะว่า เสียงปั๊มบางบ้านมันก็ดังกว่าบ้านเราก็มีนะ นะครับ ปั๊มบ้านใครดังกว่าบ้านเราบ้างนะครับ นะครับ ในบางรุ่นมันอาจจะใช้ระดับเสียงเยอะนะครับ ก็นะครับ ยังไงเสียงปั๊มนะครับ แม้มันจะรบกวนแต่เราก็จะพูดต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไงเสียงพูดเราอยู่ใกล้กับปั๊มต้องเยอะนะครับ แต่เสียงปั๊มที่ดังกว่ามันอยู่ข้างนอกนะครับ แต่เสียงพูดของเราอ่ะมันอยู่ข้างในนะครับ มันก็กลมกลืนได้ดีนะครับ แต่ภาพมันอาจจะมัวๆหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าภาพมัวๆก็เดี๋ยวปรับคุณภาพใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับคุณภาพให้มันชัดแล้วก็เหมาะสมมากนะครับ ยังไงชื่อช่องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะมีคุณอะไรนะ คุณ Midnight Sun จะมาอัปเดตแทนเนาะ น่าจะอัปเดตที่ไหนดีอ่ะ เขาบอกว่าจะตั้งใจว่าจะอัปเดตข้างบนเลยเนาะ เออ จะดีไหมอ่ะ ถ้าเราถ้าเขาไปอัปเดตข้างบน เดี๋ยวเขาจะมีคลิปตัวอย่างมาให้ถ้าหากทำได้สำเร็จ แต่กติกานะครับ จะต้องพูดแต่อย่าลืมว่าข้างข้างบนนั้นไม่มีที่นั่งนะครับ ไม่มีที่นั่งนะครับ บอกเลยไม่มีที่นั่ง มีแต่เก้าอี้อันเดียว ไม่มีโซฟาอะไรให้นั่งสบายเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่โซฟาไม่มีอะไรให้นั่งสบายได้เลยนะครับ มีแต่โซฟาอันไม่มีโซฟาข้างบนเลยนะครับ มีแต่ห้องโล่งๆเปล่าๆเท่านั้นแหละ มีแต่แค่ตู้เก็บของแล้วก็มีสมุดของเราระเกะระกะเพียงแค่นิดหน่อยแล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็กระดาษเท่านั้นแหละ มีแค่นาฬิกาที่ติดไว้ด้วยอีกอันนึง รวมแล้วของค่อนข้างกว้างมากนะครับ เวลาไปพูดอะไรทีก็เสียงแบบสะท้อนเลยนะครับ นะครับ มีการทดสอบว่าจากการที่การเดินใช้รองเท้าแล้วก็กระแทกพื้นน่ะ ก็จะเกิดเสียงนะครับ นะครับ ถ้ามันยิ่งสะท้อนมันก็จะยิ่งดังขึ้นไปอีกนะครับ ห้องบรรดานั้นแม้เราจะพูดเบาจะเสียงก็ค่อนข้างดังกว่าปกติเลยนะครับ ห้องนี้อาจจะเหมาะแต่ห้องนี้มันอยู่ค่อนข้างใกล้ถนนเนาะ แต่ยังไงนะครับ ข้างบนนะครับ ยังมีมือถือประมาณมือถือประมาณเครื่องโนเกียหนึ่งศูนย์ห้านะเราระบุชื่อได้แล้วนะครับ จากที่ไปหาใน ChatGPT มานะครับ ลักษณะก็นะครับ มีปุ่มกดแล้วก็หน้าจอ แต่ของเราใช้สีน้ำเงินเนาะในการเอาไปวางตากแดดนะครับ ซึ่งเครื่องนั้นจะต้องตากแดดจนถึงเดือนตุลาคมนะครับ มีวันที่กำหนดชัดเจนก็คือวันที่เจ็ดธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่จนถึงวันที่สามสิบกันยายนปีสองพันยี่สิบห้าเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที ซึ่งจากข้อมูลจากจากโครงการพัฒนา ซึ่งบริษัทมือถือก็บอกว่าการที่เราวางมือถือตอนดวงอาทิตย์ตกพอดีนะ มันจะช่วยลดการสะท้อนของรังสีอัลตราไวโอเลตได้นะครับ เพราะในช่วงนั้นดวงอาทิตย์ก็ค่อนข้างตกเร็วเลยนะครับ ค่อนข้างจะตกไวนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไงก็ถ้าเวลาผิดพลาดก็ขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลามือถือมันอาจจะบอกตอนนี้ ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกประมาณไม่เกินสิบนาทีก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเวลากลางวันอยู่ แต่ดวงอาทิตย์ค่อนข้างอยู่มุมต่ำแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับข้างบนยังมีมือถือนะครับ ถ้า สาเหตุที่มีมือถือสองคือมีมือถือตากแดดสองเครื่องอยู่ในแต่ละระเบียงก็คือบ้านเราอ่ะลองไปดูนะมันกว้างสองอันเลยนะ มันกว้างตั้งสองเท่าเนี่ยดังนั้นก็ ข้อเสียมันของมันก็คือ มันจะยิ่งกว้างมากยิ่งใช้มือถือถ้ากว้าง สิบอย่างเงี้ยโอ้โหกินพื้นที่แน่นอนแล้วต้องใช้มือถือสิบเครื่องในการวางบนระเบียง พร้อมๆกัน ลองคิดดูนะครับเมื่อมีมือถือวางเรียงยาวๆในสิบเครื่อง และบ้านเรามีมือถือสิบเครื่องไหมก็ไม่มีถึงหรอกนะครับ มือถืออะไรที่ใช้งานมาเคยใช้งานมาก่อนเคยตกแตกเคยตกอย่างเงี้ยก็ อย่าเอามาตากแดดนะครับถ้าเครื่องไหนไม่เคยตกก็พอว่ากันได้นะ นะแต่ก็ยังพอก็ว่ากันได้แหละเพราะยังไงอนาคต เราคงต้องยังคงต้องทำเรื่องของการเอามือถือไปตากแดดตากฝนนะครับตากแดดอย่างเงี้ย หรือมีการทดลองเรื่องของแสงแดดอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะทดลองนะครับ นะครับ ห้องข้างบนก็ ขึ้นไปได้หลังประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับถึงห้าโมงเย็น นะครับเมื่อกี้ยังไม่หกโมงก็ยังมีคนขึ้นมาแล้วเพราะว่าน่าจะเลิกงานเร็วขึ้นแล้วเนาะ งานน่าจะเลิกไวขึ้นแล้วนะครับเขาไม่ได้เลิกนะครับ เกือบเกือบหกโมงเพราะว่าวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเร็วนะครับตกเวลาหกโมงสิบหกก็ เป็นไปได้อยู่ว่าแสงที่มันจะมืดเร็วขนาดนี้นะครับ แต่ยังไงก็ เราจะพัฒนาข้อมูลแล้วก็ระบุ ให้ชัดเจนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะจะมีการทดสอบใช้เขตเวลา ในประเทศไทยนะครับซึ่ง ปกติแล้วประเทศไทยจะใช้ ยู ที ซี กรีนิชบวก เจ็ดจุดศูนย์ ถ้ายิ่งถ้าเปลี่ยนช้าเวลาเช้าจะเร็วและเย็นก็จะเร็วถ้าปรับ ให้สูงขึ้นเวลามากขึ้นเช้าก็จะช้าเย็นก็จะนาน เราอยู่ในเขต ยู ที ซี กรีนิชบวกเจ็ด ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เวลาในประเทศไทยนะครับ ช้า แล้วคนในไทยกับเมียน อันนี้ก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบเลยถ้าทุกคนไปมากนะครับฝากคอมเมนต์และกด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจกับ Polar Night นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อให้ใหม่ของเราเลยขอบคุณครับนะครับ วันนี้ฝนจะตกหรือไม่กลางคืนนี้ไปติดตามเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้วนะครับขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอุณหภูมิก็ดูเอาเลยนะครับหกโมงแล้ว